โย่ครับสวัสดีครับวันนี้คุณอยู่ผมบังเอียดนะครับผมและก็คุณก็อยู่กับบังรินคนเดิม ให้บังรินแนะนำตัวก่อน
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมบังรินนะครับทุกคนวันนี้ก็
ฝากช่อง
เอ่อนั่นแหละฝากช่องของบังรินนะครับนั่นแหละกดซับตรงนั้นเลยนั่นแหละเห็นไหมนั่นแหละ
อะไรบังริน
นั่นแหละนั่นแหละตรงนี้
ตรงนี้ครับทุกคนโอเคครับผมเดี๋ยววันนี้อ่าบังเอียดจะมาสอนฟาดตะกร้อฉบับ สองพันยี่สิบเอ็ดอะไรวะ
ยี่สิบเลยครับ
ยี่สิบเอ็ดครับทุกคนซึ่งบังเอียดก็ทำคลิปไปหลายคลิปแล้วนะครับผมกับสอนฟาดแต่วันนี้ก็มีน้องๆขอกันเข้ามาเยอะนะครับผมซึ่งเดี๋ยวบังเอียดจะอัปเดตใหม่ทั้งหมดเลยนะครับรายละเอียดอะไรเก็บทุกเม็ดนะครับซึ่งเอาแบบง่ายๆนะครับผมซึ่งแต่ก่อนก็ง่ายนั่นแหละแต่ว่าน้องๆบางคนไม่เข้าใจสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวจะเอาทำให้แบบเข้าใจเพราะว่าบังเอียดฝึกแรกๆก็บังเอียดก็ฝึกแบบนั้นแหละบังเอียดจะสอนให้ดูนะครับว่าฝึกยังไงแต่ก็บังรินก็ฟาดไปแล้วใช่ไหมบังริน
ครับ
กี่เดือนแล้วบังรินฟาดเป็น
อ๋อเพิ่งจะสองเดือน
สิบห้าปีครับทุกคนให้ตายเดอะโรบินโอเคเดี๋ยววันนี้บังเอียดได้บังรินมาเป็นพรีเซนเตอร์ครับผมซึ่งบังเอียดเจ็บเข่า ทำไม่ได้สาธิตไม่ได้ซึ่งก็เลยขอความร่วมมือจากบังรินช่องบังรินนะครับผมให้มาซึ่งช่องบังรินก็สอนฟาดอยู่แล้วปกติครับทุกคนแต่บังเอียดก็เห็นบังรินฟาดอย่างเทพทุกคนก็เลยแบบเอามาโปรโมทช่องนี้หน่อยครับทุกคนโอเค ก่อนจะไปดูนะครับผมอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดกระดิ่งกดกระดิ่งกดกระดิ่ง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 โอเคครับผมตามมารับชมกันเลยผม โอเคครับผมซึ่งลำดับแรกเลยนะครับทุกคนก่อนที่จะฝึกฟาดตะกร้อทุกทุกทุกครั้งเลยนะครับก่อนที่จะฝึกก่อนที่จะเล่นนะทุกคน มันจะย้ำเสมอว่าให้น้องๆครับวอร์มนะครับ ซึ่งวอร์มเราก็ไปดูคลิปเก่าๆของบังเอียดได้นะครับจะสอนยืดสอนวอร์มไปเรียบร้อยแล้วผมซึ่งวันนี้บังดินก็ วอร์มมาเต็มที่แล้ว ตรงไหนวะ บังดินก็วอร์มมาเต็มที่แล้วที่บ้านนะผมซึ่งเดี๋ยวให้บังดินก็เป็นพรีเซนเตอร์ ทำให้น้องๆดูซึ่งบังเอียดก็พูดแบบติดๆขัดๆเพราะว่าไม่ได้พูดมานานแล้วทุกคนมัวแต่ไปชักว่าวแล้วก็จะประกาศนะโอเค เดี๋ยวขั้นตอนแรกเลยง่ายๆเลยทุกคนก็ มีรุ่นพี่คนหนึ่งครับผมที่ว่าบังเอียดฝึกฟาดตะกร้อตอนสมัยมสามนะผม สอนให้บังเอียดว่า ฟาด โอเคสมมติว่าฟาดตะกร้อของบังรินฟาดยังไงครับ ฟาดปกติตอนที่ไม่รู้จักตะกร้อคือ อ่าฟาดแรกๆอ๋อลองดูดิ
เหมือนคำฟาดนะทุกคน จะลงแบบ ประมาณนี้มั้ง
อ๋อ อ๋อก็จะประมาณนี้ทุกคน
จะลงประมาณนั้นแหละ
ซึ่งของบังเอียดเมื่อก่อนอ่ะบังเอียดก็จะแบบนี้ทุกคน ครึ่งรอบไปทุกคนคือทีนี้พี่ก็บอกว่า มึงยังทำมึงทำยังไงก็ได้อ่ะ มึงเตะขวาให้ขวาลงขวา อ่าซึ่ง จากที่พี่เขาบอกแบบนั้นบังเอียดก็ฝึกมาเลยครับผมเตะขวาลงขวาบังเอียด ฟาดขวาลงขวา เอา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 สูงเลยเหรอ นี่ทุกคน ทุกคนฟาดขวาลงขวาคือเคล็ดลับง่ายๆก็คือ เราเตะขาขวา แล้วก็ขาขวาก็ต้องลงก่อนคือขาซ้ายมันขึ้นไปก่อนจริงแหละแต่ขาขวาก็ต้องลงก่อน ซึ่งที่บังเอียดสอนไปแล้วนั้นคลิปเก่าๆก็จะ มีเทคนิคก็คือการข้ามขาซึ่งการข้ามขานั้นหลายคนยังทำไม่ได้ที่ทำไม่ได้ก็เพราะว่าทำไม่ได้ นั่นแหละก็เลยทำไม่ได้นะโอเคซึ่งวันนี้เดี๋ยวมันจะมาสอนเทคนิคการข้ามขากันก่อนพอเราสอนเทคนิคการข้ามขาแล้วเราก็จะไต่ระดับไปเรื่อยๆนะผมซึ่งเทคนิคการข้ามขาของบังเอียดก็ ง่ายๆทุกคน ยกซ้ายเลยครับ คือฝึกหมุนตัว เราก็ สำหรับคนที่มาดูคลิปเก่าแล้วก็จะรู้นะครับผมว่าขั้นตอนแรกเลยเราต้องฝึกหมุนตัวก่อนอยู่แล้วนะทุกคนแต่ว่าบังเอียดก็จะข้ามมาเลยหมุนตัวบางคนก็หมุนได้แล้วใช่ไหมแล้วก็ฝึกข้ามขาไปเลยครับผมซึ่งข้ามขาก็เราก็ยกซ้ายมาปกติแล้วก็เรายกขาขวาข้ามขาซ้ายไป ซึ่ง เราจะทำแบบนี้ก็ได้ครับทุกคน อ่าอันนี้คือข้ามขาแบบง่ายๆนะครับผมแบบง่ายๆครับ ซึ่งบังเอียดกระโดดไม่ได้ไงให้บังเอียดสาธิตให้ดูครับผม ฝึกข้ามขา อ่าอันนี้คือ นี่คือ step ง่ายๆเลยนะผม คือเราเราไม่ต้องข้ามไปแบบนี้ก่อน ยกขามาข้างหน้าเฉยๆ กระโดดข้ามไปเฉยๆแบบนี้ก่อนนะอันนี้คือ step ง่ายที่สุดแล้วนะทุกคนง่ายไหมบังเอียด
ง่ายง่ายมากใส่ก็ได้
เออเห็นไหมซ้ายก็ได้ขวาก็ได้ อ่าโอเคในเมื่อเราได้แบบนี้แล้วใช่ไหมทุกคนเราลองยืดขา ขาที่ไม่ถนัดไปข้างหน้า แล้วก็ข้ามข้ามเอียงข้างไปดู ลองดูครับตรงนี้อ่ายืดไปข้าง ข้ามเอียงข้าง เริ่มมัวแล้ว โอเคลองดูครับ
นะ
อ่าเห็นไหมมันก็เหมือนเดิมแต่ว่าเราแค่ไม่ต้องยกงอมาแบบนี้คนเราแค่เอาไปแบบนี้มันก็ข้ามได้เหมือนเดิม ใช่ไหมมันแตกต่างกันไหมวันนี้ ไม่ต่างกันเท่าไหร่ซึ่งทีนี้น้องๆคนที่ข้ามขาไม่ได้น้องๆก็จะข้ามได้นะครับโอเค ในเมื่อเราข้ามขาได้แล้วทุกคนเราไปแบบเร็วๆเลยครับผมซึ่งคลิปนี้มันจะมีเวลาน้อยนะครับผมเพราะว่า เรารีบโอเค ทีนี้เราก็ปรับระดับนะครับเราต้องฝึกไปเรื่อยๆนะครับมีน้องๆหลายคนว่าเฮ้ยบังเอียดผมข้ามขาแล้วมันได้อยู่แค่นี้ทุกคนบังเอียดมันได้อยู่แค่นี้ แล้วก็มันตกอ่ะ พอมันได้อยู่แค่นี้เพราะว่าเราไม่ได้ปรับระดับขึ้นนะทุกคนพอเราข้ามขาจนชินแล้วเราต้องปรับระดับขึ้นความสูง โอเคถ้าว่าน้องอยากเป็นเร็วน้องไประดับเอวเลยทุกคนไปโรงเรียนระดับเอว อ่าเห็นไหมทุกคน คนระดับเอวมันก็ได้ไหมทุกคนซึ่งบางนินก็ทำได้แล้วไงที่บางนินทำได้ถ้าบางนินทำไม่ได้บางนินก็ทำไม่ได้เออโอเค นั่นแหละทีนี้ระดับเอวก็บางนินได้แล้วนะครับทีนี้ก็ เราก็พอเราได้ระดับเอวแล้วทุกคนบางเอียดจะแนะนำนะครับเคล็ดลับเพราะว่าบางคนบอกว่าพอฝึกระดับเอวขึ้นไปทีนี้ขาไม่กลางไงทุกคน ปัญหาก็คือขาไม่กลางพอเราขาไม่กลางเราต้องกลับไปฝึกฟาดครึ่งรอบบางนินฟาดครึ่งรอบครับ อ่าโอเค ฟาดครึ่งรอบมันจะทำให้เราขากลาง แล้วก็ทำให้ตะกร้อติดอยู่บนนู้นทีนี้มันก็ต้องขึ้นไปเอาใช่ไหมทุกคน โอเค คืออยากให้ทุกคนขายืดขากลางเราต้องฝึกฟาดครึ่งรอบโอเคพอเราฟาดครึ่งรอบขากลางขายืดแล้วทีนี้ อย่าลืมนะครับ step เดิมขาไม่ถนัดยกขึ้นระดับเอวทีนี้เราก็ฟาดครึ่งรอบเหมือนเดิมลองลองดู ยกขาซ้ายที่ไม่ถนัดขึ้นระดับเอวแล้วก็ฟาดครึ่งรอบมันก็จะเป็นครบรอบ โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มึงนี่ล่องช่องแล้วทุกคนเอาใหม่เอาใหม่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม อ่าเห็นไหม เห็นไหมทุกคน ซึ่ง อ๋อโอเคเดี๋ยวบังเอียดจะบอกเทคนิคนิดนึงครับผมซึ่งพอเรายกขาซ้ายที่ไม่ถนัดขึ้นไปแล้วก็เราก็ฟาดครึ่งรอบเหมือนเดิมใช่ไหมทีนี้เราก็ต้องฟาดให้เร็วนะครับผมซึ่งพอเราฟาดเร็วปั๊บขาซ้ายมันยังไม่ทันตกทีนี้ขาขวามันก็ออกยืดไปแล้วก็เตะตะกร้อแล้วก็ขวาขาลงมาครับซึ่งมันจะเป็นครบรอบโดยอัตโนมัตินะทุกคน ซึ่งลองเอาไปทำตามมันดูทีนี้พอเราได้แบบนั้นแล้วใช่ไหมทุกคน เราก็ปรับระดับลูกให้อยู่ปลายมือของนี่เอาปลายมือ ปลายมือยัง รอบมือ สวย นี่ทุกคนปลายมือของมังลินก็จะประมาณนี้นะครับอยู่ที่แปดเมตรเก้านะครับผมเก้าเมตรแปดโอเคสูงเกิน โอเคเดี๋ยวมังจะให้มังลิน นะครับยกซ้ายเหมือนเดิมแหละมันยก ซ้ายที่จริงอ่ะ ระดับหัวเนี่ยเราไม่ต้องยกซ้ายขึ้น ขึ้นสูงมาถึงหัวหรอกเราแค่ยกซ้ายไประดับเอวเราก็ฟาดตรงนี้ถึงอยู่แล้วลองมังลินลองดู ขาซ้ายระดับเอวก็ถึงอยู่แล้วแหละ เห็นไหมทุกคนมันถึงโดย อัตโนมัติซึ่งขาคนเราอ่ะมันมันกลางได้แบบนี้ใช่ไหมทุกคนขาซ้ายมันต่ำก็จริงอ่ะแต่ขาขวามันยืดออกได้เยอะ คือเราไม่ต้องเน้นขาซ้ายสูงก่อนนะครับตอนแรกเพราะว่าถ้าเราอยากให้ขากลางนะทุกคนเราไม่ต้องเน้นยกซ้ายสูงก่อนทีนี้อ่ะมันจะทำให้เราขากลางโดยอัตโนมัติซึ่งเราจะเหยียดขาขวาออกไปสุด ตอนที่เราเตะฟาดตะกร้อใช่ไหมทุกคน ใช่ไหมมังนินเพิ่มระดับความสูงอีกครับ น้องๆทำจนชินแล้วนะครับระดับปลายมือนะครับทำจนชินแล้วทีนี้ก็ limited ของมังนินก็อยู่บนนั้นเอา ไม่ถึงไม่ถึงไม่ได้ไม่ได้โอเค เฮ้ยต่ำมึงต่ำไม่ได้ไม่ได้เอาอีก มึงเห็นบอกว่าถามไม่ดูพรีเซนเตอร์เลยโอเคตรงนี้น่าจะสวยใช่ไหมมังนิน โอเคซึ่งเดี๋ยวมังเอียดจะ ให้มังลิน ยกขาซ้ายไม่สูงนะครับลองดูก่อนอ๋อโอเคเอาให้แบบยกซ้ายสูงสุดก่อนเดี๋ยวมังเอียดจะให้ดูว่ากับซ้ายสูงกับไม่สูงมันจะแตกต่างกันยังไงขายืดไม่ยืดเอายกซ้ายสูงให้สุดแล้วก็ฟาดเลยมึง โอ้โห โอ้โห very good อย่าลืมไปกด sub ช่องมังลินด้วยนะทุกคนสุดยอดมาก โอเคที่เดิมใช่ไหมมังลินนี้ มันติดวัตถุอยู่ ได้ไหมนะ โอเค อ่าได้ได้ ทีนี้บังลินบังเอียดขอความร่วมมือให้ยกซ้ายไม่ต้องสูง โอเคยกซ้ายไม่ต้องสูงเดี๋ยวมาดูกันว่าขาขาเดี๋ยวบังเอียดจะทำ slow mo ไลท์ slow motion ให้ดูนะครับว่ามันจะแตกต่างยังไงยกซ้ายไม่สูงแต่ว่าฟาดโดนเหมือนกันนะ เห็นไหมทุกคน ทุกคนเห็นอะไรไหม เห็นเกงในไหมเมื่อกี้ไม่เห็นเพราะบังรินไม่ใส่ โอ<laughs> เคครับผมก็จะประมาณนี้ครับผมโอเค ครับพอแล้วไหมบังริน เดี๋ยวว่าจะช่วยหัวลูกก่อน
เฮ้ย
เฮ้ยจัดไปครับผม ใจ
ไม่ได้หรอ
นะครับที่สำคัญนะครับใจต้องมา ครับผมขอบคุณครับ โอเคทุกคนก็จะประมาณนี้นะทุกคนซึ่งบังรินครับมาเร็ว นะครับก่อนอื่นบังเอียดก็ต้องขอขอบคุณนะครับผม บังรินนะครับผมซึ่งที่มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้บังเอียดในวันนี้ครับซึ่งถ้าไม่ได้บังรินบังเอียดก็ไม่ได้ทำคลิปสอนน้องๆนะทุกคนโอเคครับผมอย่าลืมนะผมไปกดติดตามกด subscribe ช่องบังรินด้วยครับผมถ้าถึงหมื่น sub เมื่อไหร่บังรินก็จะถึงหมื่น sub เมื่อนั้นนะครับทุกคนใช่แล้วทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมถ้าน้องๆอยากให้บังเอียดทำคลิปอะไรครับผมคอมเมนต์มาเลยครับผมช่วงนี้บังเอียดว่างแล้วเพราะว่าโควิดมัน
ใช่ครับ
มันไม่ทำให้บังเอียดทำงานได้ครับซึ่งบังเอียดก็เจ็บเข่าทีนี้บังเอียดก็จะลาดตระเวนหาคนมาสอนว่าตะกร้อน้องๆเพราะซึ่งบังเอียดสอนไม่ได้ทำท่าไม่ได้ไงพูดอย่างเดียวคือบังเอียดช่วงเนี้ยไงจะพูดอย่างเดียวทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมถ้าชอบไปกด
ครับนั่นแหละกดไลค์
ถ้าใช่กด
แชร์
ถ้าโอเคลืม sub
อย่าลืม subscribe
แล้วพบกันใหม่บังรินบังเอียดอีพีหน้าตอนนี้ลาไปก่อนกินการรับหลังชู
ใน อี พี หน้าก็ สำหรับที่นี้ก็แบบ
ให้ตายเถอะโรบินมันสุดยอดไปเลยใช่ไหม แจ๋วโอ้สุดยอดเลย